สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2568 นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ช่วงแรกจะเป็นของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ มีคนคบคนคุยนะ แล้วก็ช่วงท้ายจะเป็นของคนโสดนะคะ 7เหรียญนะคะ คุณคิดมากคิดเยอะในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ เหมือนกับว่า อยู่ในช่วงของการคิดพิจารณานะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง หรือคุณรอ การกลับมาของใครบางคนหรือเปล่านะคะ คนที่แบบ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหากันไปก็น่าจะเป็นพลังงานที่แบบ เหนื่อย แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ตกลงจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะคะ เหนื่อยแล้วไม่อยากจะสู้แล้วนะ เป็นพลังงานแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะรอความสัมพันธ์นี้มานานแล้ว หรือคุณกำลังพิจารณาอยู่ถึงความเป็นไปได้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องแบบ คิดต้องตัดสินใจเนาะว่า โอเค ควรที่จะไปต่อไหม คุ้มค่าไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นพลังงานแบบนั้น ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไร กับตัวชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่เก้าถ้วยเนี่ย เป็นพลังงานของการที่แบบ ดูเขายังชิลอยู่นะคะ ดูเขายัง อาจจะยังไม่ได้คิดอะไรมาก มากกว่าที่เป็นอยู่อ่ะ คือตัวเขาเองยังโฟกัสที่ตัวเองนะคะ แล้วก็ ยังเปิดตัวเลือกอยู่นะคะ มีใครเข้ามาก็เหมือนกับเขาก็ไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ นกมองว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจอะในความสัมพันธ์เนี้ยไพ่เดอะมูนนะคะ ไม่แน่ใจว่า เนี่ยนะ จะยังไงต่อนะคะ เขาก็ นกมองว่า เขาก็แอบเหนื่อยแอบคิดมาก หรือเขา ก็อาจจะรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันยากก็ได้นะ ขอดูไพ่เดอะมูนอ่ะ ความรักของคุณเป็นรักทางไกลนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของระยะห่างระยะทางได้นะคะ เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้นะ คือจริงๆนกมองว่าเขาอะมองว่าคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่เพียบพร้อมแหละ แต่มันแอบยากจริงๆนะ ไพ่แปดถ้วยนะคะ แอบยากจริงๆ เขามีความกังวลนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้หรือเปล่านะ ไพ่เก้าถ้วยล่ะคะ เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ สง่างาม เป็นคนที่ดูดีนะคะ เป็นคนที่แบบเพียบพร้อมคนหนึ่งเลยนะ ต่อให้เขาจะมีคนเข้ามารายล้อมเขามากมาย มีโอกาสอื่นๆ แต่เขารู้สึกพิเศษกับคุณนะ ชาวราศีมังกร อย่างที่นกบอกอะว่ามีเรื่องของความห่างไกลไหมนะคะ ก็ เรื่องนี้นะ ก็ทำให้เขากังวลเหมือนกัน แล้วการที่คุณอยู่ห่างไกลกันก็ มีความที่เขาอยากจะมาหาคุณด้วยนะ และสำหรับบางคนนะคะ ที่แบบ เป็นคนที่ หันหลังให้กันไปนะคะ ไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาก็ยังคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่นะ อยากติดต่อมานะคะ อยาก action อยากเข้าหานะคะ ก็คืออาจจะอยากให้คุณง้อหรือเขาก็อยากง้อคุณน่ะ แต่ก็ไม่กล้านะคะ ต้องบอกว่าไม่กล้านะ แล้วก็ทำตัวเหมือนกับโอเคตัวเองอยู่ได้นะคะ โดยที่ไม่มีคุณอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเขาอยู่ไม่ได้หรอกนะคะ อารมณ์ของเขาก็ไม่ได้ดีนักนะคะ นะ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเขาจะคิดเรื่องของคุณ นะ ช่วงกลางคืนน่ะเขาก็จะแบบกังวล เขายังคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่นะ ถ้าเป็นคนเก่าๆมาดูซินะคะ action ของเขาเป็นอย่างไรนะคะ คนคนนี้ ชาวมังกร งานของเขาเป็นช่วงเวลาขาขึ้นหรือแบบ มีการ พัฒนาที่ดีหรือมีความก้าวหน้ามากๆนะคะ หรือเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้ action ของเขาอ่ะเขาจะติดต่อมาหาคุณแน่นอนนะคะ คนคนนี้นะ นกมองว่าเขาทนความรู้สึกของตัวเองไม่ได้นะ คือเขาอาจจะพยายามที่จะปฏิเสธความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณหรือ ตัวเขาเองเนี่ยอดทนนะเพื่อที่จะไม่ติดต่อมาแต่เขาก็ติดอยู่กับคุณอะนะยังไงก็ติดต่อมานะคะ เป็นคนที่มีอีโก้มีฟอร์มสูงมากคนคนนี้นะคะ เป็นพลังงานของชาวต่างชาติเจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้นะคะ หรือเป็น นักการเมืองคนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะ action ของเขาอะนกมองว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณแหละนะ เพราะว่าตัวเขาเองอะภายใต้ความเงียบนะคะ เขาก็ยังมีความรู้สึกกับคุณมากมาย นกมองว่าคนเก่าอ่ะเขายังแอบหวังในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขานะคะ เขาจะติดต่อมาเขายังไม่อยากที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย คุณจะเห็นถึง การสื่อสารของเขาที่มีมากขึ้นนะคะ การพยายามความทุ่มเทนะคะ ความมั่นใจที่เขาจะ มีให้กับคุณ แสดงออกให้กับคุณได้เห็นนะคะ แล้วก็ นกมองว่าคนคนนี้เขา เขาไม่ค่อยพูดหรอกนะคะไม่ค่อยพูดแต่ว่าเขาจะพูดมากขึ้นนะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะนกมองว่าเขา อยากมาหาคุณอยากมาเจอคุณนะไพ่สองคทานะคะเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารได้ เขาอยากมาหาอยากมาเจอคุณก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบเนี่ยไพ่แปดดาบนะคะเป็นพลังงานของการปิดกั้นเป็นพลังงานของคนที่แบบ อาจจะปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองนะคะ หรือแบบกลัวที่จะต้องแบบเจ็บเสียใจกับความรักก็ได้เพราะว่าไพ่ใบนี้เขามีอดีตในความรักนะคะหรือแบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเป็นชาวต่างชาติคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจได้นะคะพลังงานไพ่ใบนี้ ซึ่ง นกมองว่าเขาปฏิเสธความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไม่ได้นะคะเขาต้องให้โอกาสหัวใจตัวเองเนาะ ก่อนหน้านี้ถ้าไม่ชัดเจนหรือแบบ ให้เรารอนานนะคะหรือไม่แน่ใจนะ ไม่กล้าที่จะรักใดๆก็ตามนะตอนนี้คือเขาจะต้องแบบ action ของเขาเขาจะ action มากขึ้นอย่างที่บอกว่าเข้าหาคุณมากขึ้นนะพูดมากขึ้นกระทำมากขึ้นไพ่10ไม้นะคะ The Lovers นะพลังงานของเนื้อคู่ก็เป็นไปได้ที่คนคนนี้เหมือนเขาตกหลุมรักคุณแล้วอะนะถอนตัวไม่ขึ้นนะคะต้องยอมรับต้อง ทำตามหัวใจของตัวเองแล้วแหละนะคะแล้วก็ ด้วยพลังงานของเนื้อคู่เพื่อนๆมันก็เป็นอะไรที่พิเศษนะคะเขาไม่สามารถที่จะต้านทานความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณได้นะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ action มากขึ้นนะคะไพ่สรุปเป็นอย่างไรนะคะไพ่ judgment การเปิดใจ นกมองว่าคุณทำให้เขาเปิดใจกับการที่จะมีความรักครั้งนี้ เปิดใจกับความรักใหม่ๆนะคะหรือแบบ คือเขาเปิดใจให้กับความรักครั้งนี้แหละแล้วเขากล้าที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้นนะ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะแปลกใหม่สำหรับเขานะคะอยู่ห่างไกลกันเป็นอะไรที่ดูยากเป็นอะไรที่ดูท้าทายหรือแบบ เขายังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่เขาเลือกที่จะทำตาม ความรู้สึกของตัวเองนั่นเองนะคะคุณและเขานะมีความแตกต่างกันนะคะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาติก็ได้นะคนคนนี้กับคุณนะตัวเขาเองก็ น่ารักกับคุณแหละนะคะ เขามีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ไพ่เดอะสตาร์ก็หมายถึงคุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังในความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะ ให้สรุปก็คือ ชัยชนะความสำเร็จนะคะ เนี่ยสองถ้วยอะ พลังงานของ คนที่กำลังจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของคู่ในเรื่องของความรักนะคะก็มองว่าชาวมังกรคุณกำลังจะได้เจอแบบ คู่ที่ดีนะคะคนที่เขา ตั้งใจอยากที่จะรักคุณนะคะแล้วก็อยู่เคียงข้างคุณเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักของชาวมังกรนะคะคนมีคู่นะถ้าคุณอยากดูเพิ่มเติมนะคะคุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ มาดูของคนโสดนะคะ คนโสดมังกรนะคะ ขอดูพลังงานคนโสดหน่อยค่ะไพ่7ถ้วย มีเสน่ห์นะคะ <laughs> มีตัวเลือกมีคนเข้ามาให้เลือกมากมายนะคะอยู่ในจุดที่เลือกได้แล้วเป็นช่วงเวลาที่ ชาวมังกรอ่ะก็คัดสรรนะคะคัดสรรคนดีๆให้กับตัวเอง คือ อยู่ในจุดที่คุณเลือกได้อ่ะไพ่ Queen of Swords นะคะ มีใครเข้ามาคุณก็เลือกได้คุณก็ โอ้ไพ่สี่ถ้วย เลือกได้ก็จริงแต่ว่า ไม่มีใครถูกใจคุณเลยเหรอเนี่ย มังกร สี่ถ้วย8ดาบ คือนกมองว่าตัวคุณเองอะ ปกป้องตัวเองมากๆนะคะแล้วก็มีกำแพงสูงมากคนที่เข้ามาก็อาจจะแบบ ไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านมาตรฐานของคุณหรือแบบไม่ตรงไทยอะไรอย่างนี้นะคนโสด เป็นช่วงที่คุณแบบว่า ตัดคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิต <laughs> คือยังไงอ่ะไม่ใช่คือ คุณมีตัวเลือกเข้ามาใช่ไหมแล้วไม่ใช่อ่ะคุณก็คัดออกอ่ะนะ คุณไม่คุยอ่ะ มันเหมือนกับ ตัวคุณค่อนข้างชัดเจนกับตัวเองอ่ะนกมองว่าคุณไม่คุยผืนเลือกหรือแบบฆ่าเวลาอะไรอย่างนั้นนะชาวมังกร โอเคคนโสด บางคนอาจจะรอคนเก่าหรือว่า นั่นแหละยังติดอยู่กับคนเก่าๆก็ได้เหมือนกันนะคะไพ่6ดาบเนี่ยถ้าคุณยัง move on ไม่ได้คุณจะทำได้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณจะเริ่มต้นใหม่กับ ชีวิตของตัวเองได้นะแล้วก็ ไปต่อกับชีวิตของตัวเองได้ดีนะคะด้วยพลังงานไพ่เดอะซันนะ แล้วสำหรับบางคนเนี่ยที่แบบ รอคนเก่านะคะมีบางกรณีนะได้กลับมาคืนดีกันนะคะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันเพราะว่า เขาก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดคุณได้เหมือนกันนะคะคนโสดคนเก่ามีเกณฑ์มีแววว่าจะกลับมาสูงมากนะคะ กลับมาในช่วงเวลาที่คุณก็ มีตัวเลือกนะคะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณก็เริ่มต้นใหม่ กับตัวเองได้ดีแล้วนะคะไพ่เดอะซันคุณอาจจะมีความสุขของคุณได้ดีแล้วแล้วคนคนนี้ก็กลับมานะคะ เพราะฉะนั้นนะนกมองว่าอำนาจในการตัดสินใจอ่ะขึ้นอยู่กับตัวของชาวราศีมังกรเองนะคะว่าเนี่ยคุณยังรู้สึกกับเขาไหมคุณยังโอเคไหมนะคะ คุณยังอยากจะไปต่อไหมนะการตัดสินใจ Queen of Swords ก็คืออยู่ใน มือคุณนะคะว่าเลือกจะ ไปต่อกับชีวิตตัวเองหรือว่าเริ่ม เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆที่กลับมานะคะ ประมาณนี้เนาะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วจองคิวกันก่อนได้นะคะแล้วก็ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้ด้วยเช่นกันค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะสวัสดีค่ะ